เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับในการกำจัดมดคันขี้หมานะครับ นี่ครับ มันก็ยาวมา ตัวล่อนะครับก็คือมะพร้าวนะครับมดนี้มันจะ ขึ้นอยู่กับมะพร้าวนะครับแล้วก็กัดเจ็บมากนะครับ วิธีเคลียร์มันก็คือเราจะใช้แก๊สนะครับเผาตามแนวเลยนะครับตามที่เขาเดิน นี่ครับก็มากินมะพร้าวกัน ครับ ตามแนวนะครับ ก็จะเยอะมากเลยนะครับก็เผาไปเลย แนวที่หนึ่งไปแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูรังอื่นกันนะครับนี่ก็เริ่มกัดขาแล้ว นี่ครับมีอีกแนวหนึ่ง ถ้าเราใช้เคมีนะครับมันมันก็ส่งผลกระทบวงกว้างนะครับผมก็จะไม่ใช้เคมี ไล่เผาวันนี้เลยนะครับ เวลาเผานะครับก็อย่าลืมนะครับว่าเช็คบ้านตัวเองนะครับว่าอยู่ตามแนวประปาไหมนะครับ อย่าให้โดนท่อประปานะครับ เดี๋ยวมันจะไม่เอางานเข้าเลยนะครับ นี่ครับ นี่ขนาดโดนไฟเผาไปขนาดนี้นะครับก็ยังมีตัวที่รอด เยอะมากนะครับมดนี้ แล้วก็ชอบกินมะพร้าวนะครับแล้วก็ชอบเจาะมะพร้าวมะพร้าวเนี่ยเหี่ยวหมดนะครับ ถ้ามีเยอะเกินนะครับเราต้องควบคุมประชากรเขานะครับแต่ถามว่าข้อดีเขามีไหมมีนะครับมดนี้ ย่อยสลายเศษอาหารเร็วมากนะครับ พวกมูลสัตว์พวก เศษอาหารก็จะย่อยเร็วมากเลย แป๊บเดียวนะครับเขาจะย่อย เศษอาหาร หรือว่าจะเป็นซากสัตว์ก็ ย่อยเร็วนะครับ ซากพืชนี่ไม่ค่อยจะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเขาจะกิน ของที่มีสารอาหารสูงนะครับ นี่ครับ นี่ไปอีกเรา ก็ลองไปทำกันดูนะครับล่อให้มันมาก่อนนะครับแล้วก็เผาเลยตามแนว ตามแนวทางนะครับก็จะลดจำนวนได้ระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่ายังไม่หมดนะครับก็ล่อมาอีกนะครับแล้วก็เผาไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ก็ประหยัดมากครับอันนี้ก็เผาได้นานมาก เผาได้เรื่อยๆเลย เป็นชั่วโมงนะครับเปิดได้เป็นชั่วโมงเลยอันนี้ ดีกว่าใช้ยาฆ่าแมลงครับใช้ยาฆ่าแมลงเนี่ยกระทบเป็นวงกว้างนะครับสัตว์บางทีพวกสัตว์อื่นที่เราไม่ได้อยาก ให้เขาตายนะครับเขาก็ตายหมดนะครับเพราะว่ายาฆ่าแมลงเนี่ยก็จะไม่เลือกเลยนะครับว่าจะเป็นแมลงชนิดไหนนะครับบางที จะเป็นแมลงชนิดที่ดีๆนะครับ ก็ปล่อยตายไปด้วยนะครับ ศัตรูของเขานะครับก็คือมีคางคกนะครับตะขาบนะครับตะขาบก็กินแมลงอื่นเป็นอาหารนะครับ อึ่งอ่างนะครับแต่อึ่งอ่างเนี่ยพอ เขาค่อนข้างที่จะอ่อนแอนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นเหยื่อของ หลายตัวนะครับเหยื่อของ เอ่อพวกสัตว์อื่นนะครับ ส่วนคางคกเขาก็จะแข็งแรงขึ้นมานะครับ กบก็ได้เหมือนกันนะครับ กบก็จะแข็งแรงกว่าอึ่งอ่างหน่อยนะครับไวกว่าด้วย เผาไว้หมดเลยนะครับ ก็มันพอมันเริ่มกระจายมันจะเริ่มเผายากนะครับก็ให้เรารออีกรอบนะครับ รอให้เขา เอ่อรวมขบวนใหม่อีกรอบนะครับแล้วก็ค่อยเผาซ้ำอีกทีนะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็หมดนะครับ เหลือจะซาลงก็สักพักมันก็มีอีกครับมันไม่มีทางหมดไปครับเพราะว่า เอ่อมันแข็งแกร่งมากนะครับมดนี้ เขาอยู่ตามธรรมชาติเนี่ยมันแข็งแกร่งมาก ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับมาเล่าให้ฟัง